สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวฟาร์มประเทศไทยทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Farming Simulator 25 กับ Gameline Enterprise ใน part ที่ 22 วันนี้เราจะมาเป็นชาวไร่กันอีกเช่นเคย ใน part ที่แล้วเราเพิ่งจะทำไร่องุ่นไป วันนี้ผมก็จะมาทำไร่มะกอก อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำไร่มะกอกก็จะประกอบไปด้วย รถเก็บเกี่ยวมะกอก มี 2 คัน ใช้คันไหนก็ได้ครับ รถเก็บเกี่ยวมะกอกคันนี้สามารถเก็บเกี่ยวองุ่นได้ด้วย 2 in 1 ในเครื่องเดียวนะอุปกรณ์ชิ้นถัดมาคือเครื่องพ่นปุ๋ย เครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องนี้สามารถพ่นน้ำยากำจัดวัชพืชได้ด้วย แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้เครื่องนี้พ่นปุ๋ย อุปกรณ์ชิ้นถัดมาคือเครื่องตัดหญ้า เอาไว้กำจัดวัชพืชในไร่มะกอกของเรา วัชพืชเป็นศัตรูพืชที่อันตรายที่สุดสำหรับการทำไร่ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาคือเครื่องไถดิน เอาไว้ไถพรวนดิน มะกอกของเราจะได้อุดมสมบูรณ์เพราะว่าพื้นดินร่วนซุยนั่นเอง อุปกรณ์ชิ้นนี้คือเครื่องพ่นปุ๋ยเช่นกัน เพียงแต่ว่าปุ๋ยที่จะนำมาใช้กับเครื่องนี้คือจะต้องเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกได้มาจากไหน ปุ๋ยคอกได้มาจากการเลี้ยงสัตว์ หรือเราสามารถไปซื้อปุ๋ยคอกที่กรมปศุสัตว์ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าเครื่องพ่นปุ๋ยชนิดนี้เราจะใช้น้ำยาปุ๋ยเป็นปุ๋ยแบบน้ำเอามาใส่ในตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะพ่นเป็นสเปรย์ออกมา อุปกรณ์บางชิ้นเขาระบุสเปคว่าต้องการรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าเขาระบุสเปคว่าต้องการรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ 70 แรงม้าขึ้นไป หรือเทียบเท่า ก็เอาง่ายๆก็คือว่าถ้ารถแทรกเตอร์ของเรามีขนาดเครื่องยนต์สูงกว่า 70 แรงม้าก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ารถแทรกเตอร์ของเรานั้นมีเครื่องยนต์ต่ำกว่า 70 แรงม้า อันนี้แหละจะเกิดประเด็นนะ เอาเป็นว่าเลือกรถแทรกเตอร์ที่มีเครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กับอุปกรณ์การเกษตร ถังน้ำยาปุ๋ยแบบน้ำมีอยู่ 2 ถัง อันนี้ถังที่ 1 อันนี้ถังที่ 2 ใช้ได้เหมือนกัน แตกต่างกันแค่ยี่ห้อเท่านั้น ยี่ห้อสีฟ้ากับยี่ห้อสีขาว อันนี้คือพ่วงบรรทุกมะกอก พ่วงบรรทุกมะกอกก็มีเยอะแยะมากมาย สามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบ แต่ว่าเราต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าพ่วงบางอันไม่สามารถบรรทุกมะกอกได้ ยกตัวอย่างพ่วงนี้ พ่วงนี้ บรรทุกมะกอกไม่ได้ แต่ พ่วงนี้ เดี๋ยวขอดูก่อน มีรูปมะกอกอยู่ แสดงว่าพ่วงนี้สามารถบรรทุกมะกอกได้ เราต้องดูสัญลักษณ์ผักด้านล่าง พ่วงนี้ก็ไม่สามารถบรรทุกมะกอกได้เช่นกัน ก็ นะ ลองดูกันเอง รถแทรกเตอร์ที่จะนำมาใช้งานในไร่มะกอก ผมจะแนะนำแค่ 4 คันเท่านั้น คันที่ 1 คันที่ 2 คันที่ 3 และคันที่ 4 ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้รถแทรกเตอร์แค่ 4 คัน ในไร่มะกอก ก็เพราะว่า รูปร่างรูปทรงตัวรถมันเล็ก เห็นไหมครับ ฐานล้อตัวถังกระจกข้าง มันจะเล็ก มันจะออกแบบมาแบบค่อนข้างเล็กอะครับ คันนี้ก็เล็ก เห็นไหม ตัวถังเล็ก นี่ เป็นไงครับ คันนี้ก็กว้างไปนิดนึง แต่ว่า ผมเทสแล้วใช้งานในไร่มะกอกได้ แต่ถ้าเราใช้รถแทรกเตอร์ทั่วๆไปดูเป็นไง ใหญ่ไหม ฐานล้อกว้าง ล้อก็ใหญ่ ตัวถังรถก็ใหญ่ กระจกข้างก็กางออกไปด้านข้างพอสมควร รถแทรกเตอร์ที่มีรูปทรงแบบเนี้ย ทำงานในไร่มะกอกลำบาก เพราะว่า เราต้องการรถแทรกเตอร์ที่มีความผอมเพรียว แหม่ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับอุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือในการทำไร่แล้ว ต่อมา การที่เราจะลงมือปลูกมะกอกได้นั้น เราจะต้องมาดูปฏิทินเสียก่อน แถบสีเขียวคือฤดูปลูก แถบสีส้มคือฤดูเก็บเกี่ยว ผักแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าว มันฝรั่ง องุ่น ถั่วเขียว ถั่วเหลือง อะไรก็ตามแต่ จะมีฤดูปลูกและฤดูเก็บเกี่ยวไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะปลูกอะไร เราต้องมาดูที่ผักชนิดนั้น อย่างวันนี้ ผมจะมาปลูกมะกอก เราก็มาดูที่มะกอก มะกอกภาษาอังกฤษอ่านว่า Olive Olive หรือโอไลท์ก็ไม่รู้นะฮะ ออกเสียงยังไงก็ <laughs> อ่ะโอเค มะกอกเนี่ย ฤดูที่ใช้ในการปลูกมะกอกก็จะอยู่ในเดือนมีนาคมเมษาพฤษภา แล้วก็มิถุนา ส่วนฤดูเก็บเกี่ยวมะกอกจะอยู่ในเดือน ตุลาคม แต่ตอนเนี้ย เราอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้น เดี๋ยวเราจะไปเร่งเวลาด้วยการนอน1คืนเพื่อข้ามเดือน หรือจะนอน1เดือนเพื่อข้ามคืน นะไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องนอน1คืนเพื่อข้ามเดือนฮะ มุกไม่หาพาเครียดอีกแล้วกู คนทำคลิปเครียดเปล่าครับ คนดูเครียด เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นฤดูปลูกมะกอก ขั้นตอนต่อไปเมื่อฤดูปลูกมาถึง เราจะไปลงมือ ปลูกมะกอก ขั้นตอนแรกก็ให้เรามายังพื้นที่ที่เราต้องการจะทำไร่มะกอก หลังจากนั้น เข้าโหมดร้านค้ามาที่ Construction นี่ครับ นี่คือต้นมะกอก เอ๊ะ ต้นมะกอกหรือต้นมะขาม ต้นมะกอกสิ เกิดความสับสนภายในตัวเอง วิธีการสร้างต้นมะกอก ก็เนี่ยครับ ก็เหมือนกับการปลูกองุ่น เห็นไหมครับ เราไม่ต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ลงที่ดิน เราสามารถ วางต้นมะกอกได้เลยครับ เอาแนวนี้ดีกว่า โอเค โอเค เอาตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้แล้วกัน เอาสัก4แถวน่าจะดี4แถว4แถวอ่ะ4แถวกำลังพอดีนะฮะ แหม4แถว การปลูกมะกอกเนี่ย เราสามารถจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่ คนเล่นน่ะ สมมุติว่าเราอยากจะปลูกมะกอกให้เต็มแปลงก็ทำได้เช่นกันแต่ว่าวันนี้ ผมขอสาธิตวิธีการทำไร่มะกอก4แถว เดี๋ยวเราจะมาพรวนดิน สำหรับคนที่ต้องการเปิดระบบ GPS ก็ให้กดตัว H ค้างแล้วก็มาที่ Steering Assist การ ทำไร่มะกอกเนี่ยเราไม่สามารถตั้งค่าพวกนี้ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นมะกอก ตอนนี้ต้นมะกอกของเราเป็นสีเขียว ซึ่ง ถ้าต้นมะกอกของเรายังเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่า ต้นมะกอกของเราเนี่ย ยังไม่พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว เราจะต้องรอให้ต้นมะกอกของเราเนี่ยเปลี่ยนสถานะเป็นสีส้ม เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นมะกอกเปลี่ยนเป็นสีส้ม นั่นคือสถานะพร้อมเก็บเกี่ยว หรือเราจะมาดูที่ปฏิทินก็ได้ ตอนนี้เราอยู่ในเดือนมีนาคม แต่ว่า ฤดูที่เก็บเกี่ยวมะกอกเนี่ยอยู่ในเดือนตุลาคม ดังนั้น ถ้าเราเข้าสู่เดือนตุลาคมเมื่อไหร่ นั่นคือ เราอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวมะกอก แล้วเมื่อกี้ผมได้ทำการใส่ปุ๋ย พื้นที่ที่เราใส่ปุ๋ยให้กับต้นมะกอกก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยคือสถานะของการ ใส่ปุ๋ย ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ย พื้นที่ก็จะเป็นว่างเปล่าแบบนี้ครับ แต่พอเราใส่ปุ๋ยปั๊บ มันก็จะเป็นสีน้ำเงิน ตอนนี้ ไร่มะกอกของเรา ก็มีวัชพืชงอกขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมากำจัดวัชพืชกัน ตอนนี้มะกอกของเราก็อยู่ในสถานะเก็บเกี่ยวได้แล้ว เพราะว่าเป็นสีส้ม ตอนนี้เราก็อยู่ในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นฤดูเก็บเกี่ยว วิธีการนำมะกอกไปขายก็ ให้เรามาตรงนี้ มาคลิกที่มะกอก แล้วก็ดูว่าในเมืองของเราเนี่ยมีสถานที่ไหนบ้างรับซื้อมะกอกของเรา สมมุติว่าเราเลือกสถานที่ได้แล้วก็ให้มากดที่แท็ก เพื่อปักหมุดในแผนที่ พอเราเห็นสัญลักษณ์ก็ อยู่นี่ครับ เอาละครับและนี่ก็คือวิธีการทำไร่มะกอกทั้งหมด หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวมะกอกเสร็จเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันครับปล่อยมัน เดี๋ยวพอมันกลับมาถึงฤดูปลูก มะกอกมันจะเกิดขึ้นมาเอง ตอนนี้เราอยู่ในเดือนตุลาคมใช่ไหมถ้าเราเร่งเวลาไปจนถึงฤดูปลูกมะกอกมันจะเกิดขึ้นมาเองเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ไม่ต้องไปตัดกิ่งไม่ต้องไปไถอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันครับ หลังจากนี้ไปเราก็ไปทำอย่างอื่นไปเลี้ยงสัตว์ ไปเดินเล่น หรือจะไปปลูกข้าวปลูกอะไรก็ได้แล้วแต่ครับ คือต้นมะกอกเนี่ยเก็บเกี่ยวเสร็จก็ ปล่อยมันไว้ นะ หน้าที่ของเราก็แค่ พอมะกอกมันเกิดขึ้นมา พอมะกอกมันปลูกขึ้นมาปุ๊บเราก็แค่คอย ใส่ปุ๋ย ตัดหญ้าพรวนดิน แล้วก็เก็บเกี่ยวแค่นี้แหละครับพอเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ปล่อยมันไปปล่อยมัน พอมันวนมาถึงฤดูปลูกมันก็จะปลูกขึ้นมาเองเราก็ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ทำแบบนี้วนวนวนไปเรื่อยๆครับ เป็นไง การทำไร่มะกอกเนี่ยสะดวกสบายไหม เราปลูกแค่ครั้งเดียวแล้วก็ คอยดูแลและเก็บเกี่ยวยาวๆในกรณีที่เราไม่อยากจะทำไร่มะกอกแล้วแบบประมาณว่าเราอยากจะไปทำอย่างอื่นเราไม่อยากจะทำไร่มะกอกก็วิธีการลบ สำหรับ PC ให้กดตัว B เนี่ยครับก็ลบออกไปเลย ใน PS5 ใน Xbox อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ถ้าใครเล่นใน PC เล่นใน Desktop เล่นในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ วิธีลบก็ทำแบบนี้ครับ นี่ครับ หลังจากนี้ไปเราก็มาไถบุกเบิกหน้าดินใหม่แล้วก็อะไรยังไงก็ว่ากันไปครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบเนื้อหาแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจากลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ